ข่าวสุดร้อน Samsung จะทิ้ง Galaxy S ยี่สิบหก Edge จริงหรือ คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ หากคุณเป็นแฟนของสมาร์ทโฟน Samsung และติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดคุณอาจจะได้ยินข่าวลือที่น่าตื่นเต้นว่า Samsung อาจจะไม่ได้ดำเนินการผลิต Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Edge ต่อไปแล้ว แต่ทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น และคุณควรรู้อะไรเพิ่มเติม แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง แม้ว่ารุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Edge จะได้รับการออกแบบมาให้บางเบาและสวยงามเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์มินิมอลแต่ยอดขายของมันไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง ข่าวสารจากนิวส์พิมพ์ในเกาหลีใต้กล่าวว่า Samsung อาจจะพิจารณายกเลิกซีรีส์ Edge ไปเลยหากสามารถเคลียร์สต็อกของ เอส ยี่สิบห้า Edge ได้หมด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด มีแหล่งข่าวคนในวงกระซิบมาว่า ไม่แน่ใจว่าซีรีส์บางเฉียบ Edge จะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่ในปัจจุบันมันไม่น่าจะกลับมาเลย มันเกือบจะหายไปจากตลาดแล้ว แม้ว่าดูเหมือนว่า Samsung อาจจะตัดสินใจทิ้งมันไปแล้ว แต่ก็มีข่าวดีที่แฝงอยู่เบาๆว่า Samsung พัฒนา Galaxy S ยี่สิบหก Edge เสร็จสิ้นแล้ว แต่อาจจะไม่ได้ปล่อยออกมาในชื่อซีรีส์ Edge เหมือนเดิม ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมาในชื่ออะไรแทน แต่ทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น ข้อมูลจาก Hana Investment Security เปิดเผยว่ายอดขายของ เอส ยี่สิบห้า Edge ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพียง หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านเครื่องเท่านั้น เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ เช่น Galaxy S ยี่สิบห้า แปดจุดสองแปด ล้านเครื่อง เอส ยี่สิบห้า ห้าจุดศูนย์ห้า ล้านเครื่อง และ เอส ยี่สิบห้า Ultra สิบสองจุดหนึ่งแปด ล้านเครื่อง ยอดขายของ เอส ยี่สิบห้า Edge ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากังวล คำถามที่น่าสนใจคือ Samsung จะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อย่างไรเพื่อดึงดูดลูกค้าในอนาคต และคุณคิดว่าซีรีส์ Edge ควรกลับมาหรือไม่ ชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในส่วนของความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย